เราลงจาก
เอาหมูหันมาวาง
ศาลาแปดเหลี่ยม
แล้วก็ทำเป็นเหล็กค้ำ
โอ้ย ฤาษี
พอหันปุ๊บ
จะไป
เงยหัวร้อง
จุดชมวิวอีกทางนะครับ
ใจทิ้งมีดวิ่ง
นี่ครับ จุดชมวิว ที่ โอ้ พระรูปปั้นธุดงค์
แล้วหนูไม่เห็นพี่ก้องแล้ว
นี่จุดชมวิวอีก ที่นะนั่นน่ะพี่ก้องอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน ทำไมขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
พี่ก้องก็ยืนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยว
นึกว่าหลงทางไปไหนแล้ว
อะไรไม่ไหวมาแล้ว
อ่า
ฮะ
ไหวเลย
จะข้ามจริงอะ
สามร้อยเมตรนะ
โอ้
โหนี่กุฏิหลังนี้
กุฏิตรงนู้นอีกที่อาการเคยลงไปตรงที่มันเป็นลานหินกว้างๆเลยค่ะที่ปะ
เออ
สวยมากเลยนะ ตรงนี้ก่อนถึงหาดทรายน้อยอ่ะ
โอ้ แหม ดู
เอาที่การไป
ที่เป็นลานหินกว้างๆอะ
มือบอลจริง
นี่แต่กิจกรรม
เราเราแบงค์เองมาที่นี่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งจะข้ามเหรอ
ไปเถอะสวย
จะไหวไหม
ๆ โอ้ บรรยากาศ สุดยอดครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
โอ้ นี่เว้นวรรค ให้ต้นไม้ขึ้นมาด้วย นี่ครับอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้
เดินระวังนะเนี่ย เป็นหลุมอ่ะ เนี่ย ตกหินไปเลยอ่ะ ไอ้ต้นไม้เดิม
ต้นขาเรา
ให้ตังค์เรา
ต้องให้เขาอย่างเดียว เออเดี๋ยว
สวัสดี
ระวังไฟสายไฟด้านหลังไปนั่งห่างๆสายไฟ นี่ไงสายไฟข้างหลังเนี่ย มัน
ชัดไหม ชัดไหมพลอย
ยังไม่ดูเลย
ฮะ
นี่ไงยอด
ไม่มีเวลาว่าง ผู้หญิงงาน
ก็ไม่ค่อยมีอาชญากรรมอะไรเนี่ย
เยอะเมื่อ
โอ้คนมาเยอะเลยเต็มแล้วนะ
เหตุตั้งหลาย
คนเยอะ
ฟังวอเปิดวอฟัง
เยอะแยะเลย
คนเที่ยว
อีกมุมหนึ่ง
ข้างหลังขาวเลยอ่ะ เห็นหน้าไง
เออ
เอาดูนะ เอากล้องมาด้วยค่ะ
เดอะแบบบี้เดอะสกา
คือวันนี้เราเอายิปของเขามาใช้
อะไร
ไม่มีคนดูไงเราก็เอามาดูเขาให้เราดูเลย
เดอะแบบบี้เดอะสกาสิ
ไป ลง อุ้ยเหมือนพระจริงเลย
ไหว้พระสิครับ หนักเท่าไหร่อะเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบ สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้า
จะสูงขึ้นอีกไหม
น่าจะ
ต่ออะไรแล้ว
โอ้ตรงนี้วิวสวย วิวสวยมาก
พี่หนักแค่หกสิบสี่เองเนี่ย
ยอดครับนี่
บอกหน่อยนะทำไมกินแล้วอ้วน
ข้างหลัง
อยากอยากตัวใหญ่
สวยสุดๆ
อยากตัวใหญ่แบบนี้ ไปว่ายน้ำเย็นๆ สระวังเลย สระวัง
ตรงนี้ เอาเจ้าแม่พันมือ นี่ครับถ้ำ ออกไป ตรงนี้โอ้ สวยสวย แดดร้อน แดดร้อนสุดๆ
ต้องปั่นกับพ่อ
ปลา แม่รู้จักปลา
เยอะอ่ะ
อยู่เหนือฟ้า ผมเหนือน้ำ
อยู่เหนือลม อยู่เหนือฟ้า
ผิด อ่านผิด
โอ้ย
เนี่ยแก้วแก้ว แก้ว ปลาลิงเต็มเลยเนี่ยมีตาสีสีเนี่ย
กินอะไร ไปน้องคิว
บ่อปลา
บล็อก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  บล็อกน้ำขอบปากมันเลย
ตรงนี้ก็มีได้แล้ว
ดำไหม ไหนเอาแขนมาเทียบกับพี่ สีสีเดียวกันเลยเนี่ย
แต่ว่าถ้า
ทำไมเราสีเดียวกันเลย
พี่ต้องลอง
แขนที่เล็กกว่าแขน
มีโชคลาภมีวาสนาบารมีลูกสาวสดาแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวงและขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ซื้อที่ดินถวายแก่ทางวัดด้วย
โอ้น้ำลง คนก็มาเยอะนะครับ
เชิญไปด้านในนะครับจุดธูปจุดเทียนนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเชิญนะครับ
ซึ่งจะก่อสร้างในลักษณะเป็นปูนปั้นเหมือนจริง ทำสีเหมือนจริง
พระบรมสารีริกธาตุที่เราได้เชิญมาจากประเทศศรีลังกา มาประดิษฐานไว้ณวัดถ้ำเขาเต่าแห่งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้นมัสการสักการะ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สนใจที่จะร่วมทำบุญสร้างพระสร้างรูปเหมือน หลวงปู่ทวดพระพุทธสิงหาสยาสก็ขอเชิญนะครับ
พูดตลอด
ตามกำลังศรัทธา
นี่ไม่เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาเห็นเหรอ โทรศัพท์มาโทรศัพท์
ตามกำลังศรัทธานะครับ
เหมียว
นอนนอนเศร้าเลย
เหมียว
เสือเสือ
เหมียว เหมียว
นี่ไงเสือ
เหมียวเหมียว เดินกลับแล้วครับ ร้อน
เราจะไปกินข้าวร้านไหน
ข้างบนนี้เป็น เจดีย์ เป็น
พระบรมสารีริกธาตุ
โรงเจ
ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ
นี่ ทางออก
สนใจที่จะร่วมทำบุญ
ทางออกจากอ่า เวลาน้ำ
สร้างวัดสร้างพระสร้าง
เต็มเขื่อน ก็จะไหลออกมาทางนี้ครับ
วัตถุ
วางก่อนวางลงก่อน
ถาวรวัตถุนะครับก็ขอเชิญ แวะด้านในได้นะครับ
เม่งไหม